ช่องป้าโยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ซองที่ใครมาเคยติดตามซองละล้านอ่ะ เอามาครั้งแรกเดือนธันวา
ครับผม
แตกหกรอบ หกรอบ ซองละล้านเนี่ย จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ คือซองหนึ่งได้ 15 วัน
เป็นซองของ
พระอาจารย์
มาจาก
ประเทศ มาจากปากซอง
อ๋อ
มาจากข้ามปากเซไป มีมัคทายกที่ผมเคยไปฝั่งลาวอ่ะ เขาฝากซองมา เป็นซองละล้านกีบ ตอนแรกฟังว่าซองละล้านผมตกใจนะ เอาเงินล้านที่ไหนเนาะให้ แต่ซองละล้านเนี่ยพระอาจารย์เป็นคนตั้ง พระอาจารย์ท่านเป็นสายวัดป่า ก็เลยฝากซองมา ผมก็เลยร่วมทำบุญพระอาจารย์ไป 1,000 แล้วคนเล็กน้อยไปก็ได้ประมาณ 1,000 กว่าบาท ก็ให้ท่านไป
ค่ะ
ฝาก แต่ตอนเอามาครั้งแรกไม่คิดว่าจะเข้า กลัวว่าแค่ซองแรกคิดว่าจะไม่ผ่านนะ แต่ว่าซองแรกโดยบังเอิญมากเลย ผ่านหกรอบเลย
ค่ะ
ปกติจันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ หกรอบแล้วก็ไทย พ่วงไทยรอบหนึ่ง แต่ไทยมันนาน
ค่ะ
ท่านก็เลยให้แบบเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องไข่ คือเล่นรอไทยแหละ ท่านพูดนะ
ค่ะ ไปจันทร์พุธศุกร์ก่อนไปเรื่อย
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ก็คือว่าซอง
สุดท้ายไปจบที่ไทย
สุดท้ายจบที่ไทย
ค่ะ
แต่ไทยก็แตกมาสองรอบแล้ว
ค่ะ
แตกที่แตกสามตัวตรง ทีนี้พอซองแรกผ่านไป คือปกติซองแรกพอหวยปุ๊บวันที่ 2 ผมต้องไปเอาเลขแล้ว
ค่ะ
นี่พอดีมี FC ร่วมด้วยกันคนเล็กคนน้อย ท่านไม่ได้เรียกร้องทรัพย์อะไร ไม่มีแต่ศรัทธาที่ให้ท่าน
ค่ะ
คือซองละล้านกีบก็ 1,000 กว่าบาทแหละ แต่ผมจะไปเอาก็ค่ารถประมาณ 1,000 กว่าบาท ก็ได้ FC ให้ผม คือพระอาจารย์ท่านไม่ให้ออกชื่อท่าน ทุกครั้งที่ออกคลิปต้องใส่เสื้อเขียว
อ๋อ ทุกครั้งที่ออกคลิปเนี่ยคือต้องใส่เสื้อเขียว
ใส่เสื้อเขียว ถ้าไม่ซื่อสัตย์ท่านก็จะไม่ให้เลข
เสื้อเขียว
คือซองที่ 7 อ่ะ เข้าสี่รอบ
ซองหนึ่งนี่อยู่ได้กี่วันครับ
ซองหนึ่งได้ 15 วัน
อ๋อ
ซองหนึ่งได้ 15 วัน
อ๋อ ก็คือ
จันทร์
จันทร์พุธศุกร์ แล้วสุดท้ายไปจบที่ไทย
จันทร์พุธศุกร์ สุดท้ายจบที่ไทยเป็นเจ็ดรอบ
แล้วเราก็ไปเอาใหม่
แล้วเราก็ไปเอาใหม่ พระอาจารย์ว่า อ๋อ ค่ะ ถ้าเราไปเอาทุกวันไม่ไหว
ค่ะ
เพราะมัน ผมไปที่หนึ่งก็ต้องข้ามไป
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
อะไรเนาะ
ใช่
ต้องฟังแล้วก็เข้าใจว่าซองหนึ่งนี่ซื้อได้วีคหนึ่งเลย
ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ แล้วก็ตามด้วยหวยใหญ่
ค่ะ จบที่ไทย สุดท้ายจบที่ไทย
เอฟซีต้องฟังให้
ที่เอามาฝั่งโขงเนี่ยเป็นเลขลาวล้วนๆ นะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เอาไปนอยที่ตรงกับจันทร์พุธศุกร์เขาเอาไปมันถูก
อ๋อ ค่ะ
ถูกนอยด้วย เรามาดูเลขกันนะ เดี๋ยวคุยนานนะ ค่ะ แต่นี่คุยให้เข้าใจก่อน
ค่ะ
เลขซองละล้าน
ซองละล้าน
คืออันนี้เป็นเบอร์แอดไลน์นะ ผมว่า ค่ะ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยได้รับนี่เบอร์แอดไลน์ ถ้าใครอยากให้เน้นวันไหน
อันนี้คือเบอร์แอดไลน์นะคะท่านผู้ชม
แอดไลน์หรือโทร หรือโทรมาถามเลข
เบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันใช่ไหมคะ
เบอร์ไลน์ เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ค่ะ เบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ถ้าใครอยากแอดไลน์ก็ใช้เบอร์นี้เลยนะคะ ใช่ครับ ท่านผู้ชม
นี่คือซองละล้าน
อ่ะ นี่คือซองละล้าน
ล้านกีบ
ล้านกีบ
ล้านกีบนะครับ ไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
โอ้
ล้านกีบของประเทศลาวนะ
ครับ
โอ้ ใหม่ๆ ก็แย่งกันเนาะ ซองละล้านกัน
ทีนี้เรามาดูกัน
ค่ะ
เปิดเลยนะ
เดี๋ยวมาดูอ่ะเปิดแล้ว
ครับ
แอนแอนแอน
ครับ อันนี้เลขที่ไปเอามา 25
ค่ะ
ผมมาถึงนี่เที่ยง ปล่อยเมื่อวันที่ 25 เมื่อวานเข้ามา 57 41 ถ้าตัวนี้เป็น
ค่ะ
7 แตกสามตัว แตกทั้งสี่ตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
มีคนถูก 4114 เยอะมาก
ค่ะ
ครับ ปกติถ้าเป็นหวยไทยฝั่งไทยเขาจะตัดข้างหลังให้แต่เป็นหวยลาวเขาจะตัดข้างหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีกระโดด เขาจะตัดข้างหน้าให้ เพราะปกติข้างหลังทุกคนซื้อเขาจะตัดเอง
ค่ะ
ถ้าเป็นหวยลาวเขาจะตัดหน้าให้ แล้วตัดหน้า แล้วทุกครั้งที่มาเปิดซองแรก ไอ้ซองที่ 8 ทุกครั้งทุกซองที่เปิดแรกปุ๊บชอบออกตัวนี้ งวดที่แล้วซองที่
ค่ะ
7 ออก 9559 สองรอบตัวนี้ แล้วซองที่ 8 เอามาออก 25 ออก 1441
อันนี้ซองนี่คือต้องมีกำหนดไหมคะว่ากี่ซองกี่ซองหรือว่า
อันนี้เป็นซองที่ 8 ที่มา
คือหรือว่าอยู่ที่ FC ให้เราไปเอา
คือถ้าถูกสี่รอบ ผมจะเช็ค FC ว่าให้ไปเอาไหม ถ้ายังไม่ไปเอาก็จะรอก่อนแต่ส่วนมากจะเข้าสี่รอบสี่รอบตลอด
ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าสี่รอบหลุดสองรอบ
ค่ะ
เข้า 95 959 แล้วเข้า 16 ตรงๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเข้า 24
ค่ะ
ครับ ปิดท้ายครับ งวดนี้เข้าเปิดซองแรก ซองที่ 8 เปิดครั้งแรกเข้า 14 ถ้าตัวนี้เป็นเลข <coughs> 6 แตกสี่ตัว
ค่ะ
ครับ นี่ครับ คือทุกอย่างเป็นแนวทางเนาะ คือ
ค่ะ
เริ่มวันที่ 25 25 28 30
ค่ะ ค่ะ
วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 7
ค่ะ
หกรอบ ใครที่ดูไม่ทัน เดี๋ยวว่าผมพูด
ค่ะ
โกหกเนาะ วัน เพราะว่าพระอาจารย์ท่านให้ลงไปแค่เดือนละสองครั้ง
เดือนละ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไปทุกวันโอ้ไม่ไหว
ค่ะ
การเดินทางท่านก็เลยให้มาหกรอบ เลขหกชุด
ค่ะ
เลข 1,000 ตัวท่านย่อมาให้อยู่สองชุด
ค่ะ
เลข 100 ตัวท่านย่อให้มาสี่ชุด แต่ผมก็ไม่รู้เลข คือพระอาจารย์ ถ้าใครจะซื้อให้ซื้อแทนผม เพราะว่าผมพระอาจารย์ไม่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าถูกก็ร่วมบุญกันครับแล้วแต่ท่านจะไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าร่วมบุญก็
ค่ะ อ่ะ นี่ก็คือเป็นเบอร์ร่วมบุญนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีโชคค่ะ ชุดนี้นะคะ จะเล่นได้จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ แล้วก็
จันทร์พุธศุกร์
สุดท้ายไปจบที่ไทยค่ะ
วันที่
หลังจากนั้นก็เดี๋ยว ก็จะมีการไปเอาซองใหม่มาอีกรอบเนาะ
อีกรอบหนึ่ง ถ้าใครติดตามก็จะติดใจใครติดตามซองละล้านนี่ติดใจทุกคน
ค่ะ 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 คือซองละล้าน
249 ออก 2499 ที่ปิดท้ายนะ ที่ 24 ถ้าตัด 9 ตัวหนึ่งเนี่ย เอฟซีแบบบอกว่าซองละล้านนี่ติดใจมาก ติดใจตรงที่แบบ จะแตกสี่ตัว จะแตกสี่ตัวทุกรอบอะ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ซองละล้านกีบนะ อย่าเพิ่งตกใจว่าเป็น
<laughs> ซองละล้านกีบ
ครับ ล้านกีบ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ผิดถูก ค่ะ ผมไม่รู้ก็อย่าว่ากันครับ
ค่ะ
ทุกอย่าง ถ้าท่านชอบ รอบที่แล้วมาโซนนี้หมดเลย โซนนี้ครับ รอบนี้มา ปกติซองละล้านมาทีไร เปิดแรกแตกทุกที
ค่ะ
ที่คนซื้อประจำเขาก็จะตัดนี่ ตัดนี่
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาจะตัด ชาวบ้านเขาจะตัดเองที่ซื้อ
ค่ะ
ครับ
ออกไปแล้ว 14
ออกไปแล้ว
ค่ะ ออก 14
ออก 14 ไปแล้ว นี่ 25 ออก 14 ต่อไปก็ 25 เหลือ 28 เหลือ 30 เหลือวันที่ 2
2 ค่ะ
2 ตรงกับเลขไทยอย่าลืม
ค่ะ
แล้วก็เหลือวันที่ 5 กับวันที่ 7 ปิดท้าย
ค่ะ
ปิดท้ายแตกดีเหมือนกันครับ